สบายดีเด้อป้าลุงเอ้ย FC ทุกๆ ท่านเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจ่อยเด้อเนาะ สบายดีน้องวาสนา ว้าย หมากม่วงหล่นเลยเนาะ ธุจ้าก่อนลูก ธุจ้าก่อน ดึงขึ้นแล้วแม่ส่งนะ ดึงขึ้น เห็นบ่หมากนี่ เห็นบ่หมากนี่ นี่ หำหมากมี่ หมากมี่แม่จ่อยเป็นหำแล้ว นี่ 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 เป็นหำแล้ว <laughs> อย่าหมุนไปลูก มันหกนะ มาพี้ลูก ออกมาพี้ ออกมา สอนกินนี่แม่จ่อยก่อน มันหก เห็นบ่หมากม่วงอะลูก เอาบ่หมากม่วง เอาบ่หมากม่วง เอาบ่ เบิ่งยางมันถืกเด้อ อีหล่าอย่าปิดมันเด้อลูก หมากม่วงไผ
มะม่วง
หมากม่วงไผ หืม
มะม่วง
ฮะ
มะม่วง
อู้ เห็นน่ะ มันหล่นเลยน่ะ เก็บเอาตัวมันหล่นนะ อย่าจับลูก อย่าจับ ยางมันสิติดมืออะ บ่ปิดก็อย่าเลยลูก บ่ปิดก็อย่าเลย มึงแน่นกนะ บายบายบาย น่ะ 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 นี่ ฮะ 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 จิ๊บ จิ๊บ บาย
จิ๊บ จิ๊บ จิ๊บ
มันบอกวาสนาเลยนะ ออกแม่สิลักม่วงนี่มัน ฮ้องมันอยู่ปะ ฮ้องมันอยู่ จิ๊บจิ๊บ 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 มันว่ะ ใส่เกิบก็บ่ถืกเบื้อง เห็นบ่ เห็นบ่ เห็นบ่ลูก ไปแล้ว เกือบขี้ใส่หัวแม่จ่อย โลด เทิงหัวแม่จ่อยเลย ป้า หมากใหญ่แล้วพี่น้องเอ้ย บัดนี้นะ ม่วงน้ำดอกไม้สีทอง ช้ำสิบ่หล่นเด้ บ่จับลูก บ่จับ ยางมันสิเข้าตาฮะ ลูกอยากไล่บ่ ເອົາ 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 ໄປຍັງ มึงอย่าผลักไอ้พาเลย ຫຼົ່ນຈົນຊິເບິດພີ່ນ້ອງເອີຍ ບັດນີ້ເນາະ ຍັງເຫຼືອບໍ່ກີ່ໝາກບັດນີ້. ໝາກໃຫຍ່ແລ້ວ ໝາກໃຫຍ່ຫຼາຍແລ້ວ ຄືຊິຈັບຢູ່ດອກບັດນີ້ເນາະ. ມ່ວງແອັບເປິ້ນກໍຫຼົ່ນຈົນຊິເບິດ ຍັງເຫຼືອອັນກິ່ງເນາະ ໜ່ວຍໃຫຍ່ຊ່ຳນີ້ກໍຍັງຫຼົ່ນຢູ່ເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມື້ວານນີ້ເນາະ ຈ່ອຍປິດອອກໄປຢູ່. ເຄືອໝາກນັອດວາສະໜາ ອັນນີ້ ເຄືອໝາກນັອດນີ້ນະ ລາມໄປໃສເດ້ບັດນີ້ ບໍ່ໄດ້ເຮັດຂ້າງມັນຊັບ ຍອດບັກບວບ ລາມອອກໄປງົວກັດກິນ. ເຮັດຫຍັງລູກນະ? ເອີ ເຮັດຜັກ. ເອີ ປູກຜັກບໍ່? ປູກຜັກຫຍັງນີ້ນະ? ປູກຜັກຫຍັງ? ຜັກກວາງຕຸ້ງບໍ່? ບໍ່ ແມ່ນບໍ່ ປູກຜັກອັນນີ້ນະ? ບໍ່ລະ. ເຮັດຫຍັງ? ປູກຜັກບໍ່? ຜັກຄະນ້າ ບໍ່ໄດ້ແມ່ນຜັກຄະນ້າເສຍ ຜັກບົ້ງຫັ້ນ. ດຽວป้าจ่อยยังຊິຫຼົກຜັກບົວບົງໃໝ່ຢູ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ໃສ່ຜັກງາມ ຜັກງາມຢູ່ໃສ?
ຜັກບູ
ໃສ ຜັກນາງເລີດນະ ບອກຢູ່ ຜັກນາງເລີດ ຜັກນາງເລີດ ຜັກນາງເລີດ. ໄປໃສ? ໃສຜັກ ຜັກອີເລີດ ບໍ່ມີແນວກິນກັບ ຜັກນາງເລີດ. ແມ່ນກິນກັບແມ່ເປ້ງໝົດແລງເນາະຄ່ະ. ป้าจ่อยສັບອັນ ໜຶ້ງກິນເທື່ອໜຶ່ງນະພີ່ນ້ອງເອີຍ ມື້ນີ້ເນາະ ອັນຜັກອັນນີ້ເນາະ ໜຶ້ງກິນເທື່ອໜຶ່ງແລ້ວເນາະ ຂ່ານີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ມັນກຳລັງປົ່ງໃໝ່ປະໂລປະເລ ກຳລັງແຕກຫຼາຍຄັບ. ລົງມາຍັງລົງ ໜໍ່ຂ່ານ້ອຍ ເອົ້າ ມຶງແນ່ ຢຽບຜັກແມ່ນະ ໃສ່ເກີບກໍບໍ່ຖືກທາງ ໂອ້ຍ ລູກເອີຍ ນີ້ ນີ້ ຢຽບຜັກເລີຍນີ້ ໄປ ອອກໄປ. ທຸຈ້າກັນ ສະບາຍດີ.
ເຮີ້ຍ ເຮີ້ຍ.
ໃຜຈັບໄກ່ນະ? ອອກ ອອກເລີຍ.
ອອກ
ໃຜ ໄກ່ອອກ ໃຜຈັບໄກ່ອອກ? ໄປຍ້ອນອອກ ຍ້ອນອອກ.
ແມ່ບັກ ແມ່ບັກ.
ບໍ່ຈັບລູກໃບເຕີຍນະ ມັນບໍ່ໄດ້ມີໜາມມີຫຍັງດອກ ແຕ່ບໍ່ຢາກໃຫ້ຈັບ. ໄປ ໄປອອກໄປ. ອູ້ ສະອອນຜັກອີເລີດເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ງາມແທ້ງາມວ່າ ງາມແທ້ງາມເບີ ວ່ານະ ນີ້ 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 ງາມບໍ່? ງາມບໍ່? ໃສ່ແກງຫອຍພີ່ນ້ອງ ໃສ່ແກງຫອຍແກງກົບ. ໄປອອກໄປ. ໄປ ໄປຍ່າງອອກແລ້ວໄໝ? ເບິ່ງແມ່ຈ້ອຍ ເບິ່ງງ່ວງພໍ່ບຸນກ່ອນເດີ. ອໍ ຕົ້ນຫຼົ່ນຈົນຊິເບິດເນາະບະ ຫຼົ່ນເກືອບເບິດເລີຍ. ໝາກໃຫຍ່ບະ ເຫັນບໍ່ ມ່ວງໃຫຍ່ ກົກໃບຂີ້ຫູດນັ້ນພີ່ນ້ອງ. ເຮີລູກ ອີຫຍັງລູກ? ຜັກບົວນີ້ ຜັກບົວວົງໃໝ່ ຕົວນັ້ນກໍຊິວົງໃໝ່.
ยอดอันนี้อันงามงามพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่ได้เคยเล็ดกินจักเทื่อ งามจังนี่ หมากมันบ่ค่อยจับ
ทำไมแกเป็นใบจุน
หืม
จุนกัน จุนใบจุน
ท้องแม่จ่อยหิวข้าวแล้ว ฮ้องแหวกแหวกเลย เออ ม่วงมึงแน่หมากใหญ่ครับ หมากใหญ่ดีอันนี้ แต่ตัวนี้สิล้น ตัวนี้เดืองๆ เห็นบ่ว่าม่วงใหญ่นะ ไปลูกไป ออกไป ลูกเข้ามายังอันนี้ เข้ามานำแม่บ่ ไป ไป ไปปิดหม้อไข่เฮาไป ไป ไปลูกไป หมากใหญ่ๆ กว่าหมู่ ต้นอยู่ ม่วงน้ำดอกไม้ก็สิจับอยู่ประมาณ 10 กว่าหมากนี่จ้ะพี่น้องเอ้ยเนาะ อันนี้สิฮอด 10 อยู่บ่ ไป ไป เอาไปให้ปุยไป เจ้าบ่กินให้ปุยไป กินบ่ มาพี้ลูก มาพี้ ไปวางให้มันโลด อย่าแล่นตามหลังมันไหม นี่มาถอกใส่นี่ไว้ ถอกใส่นี่ ถอกใส่นี่ให้มันกินนี่ มาไว้ มาถอกใส่นี่ ปุย ปุย มันเหี่ยอะไรขนาดน้ำมือลูกนะ มันสิเหี่ยใส่เกิบเจ้าอะไร ถอกลงนี่ ถอกลงเลย อ้าว เพิ่นบ่กินพี่น้อง นอกจากไข่ ไป ไป ไปเอาไข่ไป เบิ่งแม่ไปเอาไข่ให้ก่อนเด้อ อีหล่าสิกินไข่บ่ ฮ้อนก็วางลงลูก วางลง เออ มันฮ้อนวะ ฮ้อนคือกันนะหน่วยนั่นกะ ใช่บ่ช็อตนะ ใช่บ่ช็อตเมื่อกี้ เอาบ่ หึ เบิ่งนี่ยังติดหัวนะ แซ่บอร่อย วาสนานี่มักกินข้าวเหนียวพี่น้อง ป้าจ่อยต้มข้าวให้ก็แล้ว บ่กิน นูนูนูบ่ลูก เอาจ้ำมา จ้ำไข่อะ จับ เก่ง บ่จับลูกหล่า บ่จับ มันล้มทับนะฮะ แล้วบัดมามือมาบายข้าวนะฮะ บ่จับโลดนะ อุ้ย นั่งลง นั่งลงนะ แกะไข่นี่ แกะแม่ไข่นะ เอา ต้มโจ๊กให้เพิ่นแล้วเพิ่นบ่กินพี่น้อง คือว่า ฮะ ล้าง ล้างมันเฮ็ดหยัง แกะบ่ แกะบ่หรือล้าง ฮะ แกะบ่หรือล้าง นั่งดีแน่ หงายหลังฮะ กาบมันนี่ แม่สิเมี้ยนไปใส่กกม่วง กินบ่ได้กาบมันนะ เอา ใส่ถ้วย ใส่ถ้วย ใส่ถังขยะลูกละ อีหล่าอิ่มนะบ่ อิ่มนะบ่จ้ะ หืม
ไม่ ไม่ ไม่
ตักเละ ข้าวกินข้าวมาก็วนอยู่ เปื้อนบ่ ไป ไปอาบน้ำไป อิ่มนะบ่ ไปอาบน้ำไป เบิ่งแน่มันถืกถ่านดำนั่น เบิ่งแน่การ์ตูนถืกถ่านดำมาแล้วนั่น ปุ้ย ไปลูกไป ไป วาสนาอาบน้ำไป อาบน้ำ อาบน้ำเลย อาบน้ำเลย มาอาบบ่น้ำนะ หืม อิ่มแล้วบ่ อิ่มแล้วบ่ เอาอีกบ่ข้าวน่ะ เอาอีกบ่ โอ้ กินไข่ เป็นแนวมัก กินเอา กินเอา โอ้ แซ่บบ่ แซ่บบ่ แซ่บบ่ลูก หือ เมื่อเพื่อสิกินข้าวแล้ว ล้างแล้วล้างอีก จับหั้นจับนี่อยู่ อิ่มแล้ว แม่เอาไว้เด้อเสยเด้อ แม่เอาไว้เด้อ อิ่มแล้ว ไปอาบน้ำ ห้องน้ำ อาบน้ำแปรงฟัน อาบน้ำแปรงฟัน แม่เอาไว้ก่อนเด้อ เบิ่งมือเด้อลูกเด้อ ไปสิเอาการ์ตูนเข้ามานำกัน มันก็เปียกแหละลูก ให้แม่เบิ่งแน่ โต ถูแข้ว ถูแข้ว แปรง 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 <laughs> แปรงนะแม่ ใส่ยาสีฟันบ่ มาใส่ให้มา สมมุติใส่ยาสีฟันบ่แล้วแล้ว เอาแปรงมาดิ แปรงมาดิ ถู แปรงนะแม่ <laughs> มา แม่แปรงให้มา มาแม่แปรงให้ เบิ่งเอาแข้วมาดีๆ แม่สิแปรงให้นี่ ไว้ สะอาดแล้วบัดนี้เนาะ เบิ่งแม่แปรงให้มา กินไข่เอาแข้วแมงนะฮะ อ้าปาก แข้วสิแมงแหละ กินไข่นะ เพราะฉะนั้นต้องแปรงแข้ว สาวหญิงเอ้ย แข้วก็บ่แปรง เอ้ย มาสมา โอเคซะเนาะพี่น้อง แก้เสื้อให้วาสนาอาบน้ำก่อน ป้าจ่อยก็สิขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อน ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อ ป้าลุงเอ้ย เข้ามารับชมโดยที่บ่กดข้ามโฆษณาของป้าจ่อยเด้อ ธุจ้าก่อนลูกหล่า ธุจ้าก่อน อาบน้ำก่อนเด้อ เจ้า บอกแม่ บอกป้าลุงว่าอาบน้ำก่อนเด้อ อาบน้ำก่อนเด้อป้าลุง มาได้ไหม หล่าอาบน้ำก่อนเด้อ